มาดูโปรแกรมที่ออยเล่นบ่อยมาก และเป็นหนึ่งในโปรแกรมที่มีประสิทธิภาพสูงที่สุดสำหรับออยค่ะ จะเป็นการเวทเทรนนิ่งแบบ total body เลยค่ะ ท่าแรก dumbbell overhead squat ออยใช้ดัมเบลน้ำหนัก 4 กิโลชูไว้เหนือศีรษะ พร้อมกับทำการ squat ไปด้วยค่ะ นอกจากกล้ามเนื้อขาแล้ว เราจะได้ฝึก core body ของเราไปพร้อมๆ กันเลยค่ะ ออยจะทำไม่ต่ำกว่า 20 ครั้ง หรือทำจนกว่าจะหมดแรง เสร็จแล้วพัก 1 นาทีค่ะ ท่าที่ 2 lunge and hammer curl ท่านี้จะได้ทั้งขา แขน และ core body ค่ะ ออยใช้ดัมเบล 4 กิโล 2 ลูกค่ะ ทำท่า lunge จังหวะย่อตัวลง ทำท่า hammer curl ไปด้วยค่ะ ซ้ายนับ 1 ขวานับ 2 เลยนะคะ รักษาฟอร์มของเราให้ดี ทำจนกว่าจะหมดแรงค่ะ หรือขอที่ไม่ต่ำกว่า 20 ครั้งค่ะ เสร็จแล้วพัก 1 นาที ท่าที่ 3 deadlift and reverse fly โฟกัสที่กล้ามเนื้อก้น ต้นขาด้านหลัง ไหล่ด้านหลัง และหลังช่วงบนค่ะ ใช้ดัมเบล 4 กิโล 2 ลูกค่ะ ทำท่า deadlift จังหวะก้มตัวขนานกับพื้น ให้ทำท่า reverse fly ค่ะ อดทนไว้นะคะ ย้ำนะคะ ทำจนกว่าจะหมดแรง เสร็จแล้วพักได้ 1 นาทีค่ะ ท่าที่ 4 deadlift and bent over row ท่านี้ได้ทั้งกล้ามเนื้อก้น ขา และกล้ามเนื้อแผ่นหลังไปพร้อมๆกันค่ะ ทำไม่ต่ำกว่า 20 ครั้ง หรือจนกว่าจะหมดแรง เสร็จแล้วพักได้ 1 นาทีค่ะ ท่าสุดท้ายแล้วค่ะ Dumbbell Thruster ใช้ดัมเบล 4 กิโล 2 ลูก วางเตรียมไว้บริเวณไหล่ค่ะ ทำท่า squat ลงไปค่ะ จังหวะถีบตัวขึ้น ออกแรงจากไหล่ ยกดัมเบลขึ้นสูงเหนือศีรษะ ท่านี้จะได้ทั้งกล้ามเนื้อขา หัวไหล่ แขน และยังฝึก core body ไปด้วยค่ะ ทำจนกว่าจะหมดแรงค่ะ แต่ครั้งท้ายๆที่เราใกล้จะหมดแรงแล้ว ยังไงก็ต้องโฟกัสท่าและกล้ามเนื้อให้ถูกนะคะ เสร็จแล้วพักได้ 2 นาทีค่ะ แล้วกลับมาทำท่าที่ 1 ใหม่ ทั้งหมด 3 เซต พักระหว่างเซตไม่เกิน 2 นาทีค่ะ โปรแกรมนี้สำหรับออยแล้ว ถือว่ามีความเข้มข้นในระดับหนึ่ง เราไม่จำเป็นต้องทำทุกวันค่ะทำสลับวันกับการคาร์ดิโอหรือการบริหารกล้ามเนื้อส่วนอื่นก็ได้ค่ะ